สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ อยู่ในช่วงโควิดนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาเปรียบเทียบนะครับ สองตนนะครับ เห็นไหมครับ องศาจะถ้าไม่มีเกรดแหลมๆนะครับ เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ เป๊ะนะครับ พกพาได้ง่ายนะครับ พระชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าพระงั่งหรือพ่องั่งนะครับ อธิษฐานขอพรท่านได้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ นะครับ หรือว่าจะชอบในการจีบสาวนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าของแท้นะครับ ท่านพกพาได้เลยนะครับ ถ้าของปลอมอธิษฐานขอยังไงก็ไม่ได้นะครับ ต้องถือว่าต้องใช้ของแท้อย่างเดียวนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ ท่านใดที่เคยพกพานะครับ จะรู้ทันทีเลยว่าของแท้ของเก๊นะครับ นะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ จะรู้ได้ทันทีนะครับ พิมพ์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับ สองตัวนี้นะฮะ นะครับ ก็มีคนมาขอเช่าบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยออกไปนะครับ เพราะว่าชอบเป็นความส่วนตนนะครับ ก็มีสักประมาณตอนนี้ก็เกือบยี่สิบตนนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ได้เก็บไว้นะฮะ ก็พยายามซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันสองวันนี้ก็มีส่งเข้ามาเพิ่มเติมอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเอามาอัดลงรายการด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ